ปัญหาการใช้งานเลนส์โปรเกรสซีฟปวดหัว เวียนหัว คลื่นไส้ มองภาพได้ไม่ชัดเจน วันนี้หมอจะมาให้คำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Good Eye by หมออุ๊ยอีกครั้งนะคะ ในคลิปนี้หมอจะมาพูดถึงสาเหตุที่ทำให้คนใช้งานเลนส์โปรเกรสซีฟกันไม่ได้ค่ะ ปัญหาที่คนไข้จะเข้ามาหาหมอนะคะ แล้วมาบ่นในเรื่องของการใช้งานเลนส์โปรเกรสซีฟได้ไม่ดี มีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น ปวดหัว เวียนหัว คลื่นไส้ มองเห็นภาพที่มุมมองไม่กว้างนะคะ หรือว่ามองภาพได้ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วปัญหาเหล่านี้นะคะ เกิดจากอะไรบ้างค่ะ วันนี้หมอจะมาให้คำตอบกันค่ะ การเลือกกรอบแว่นนะคะ ก็มีผลต่อการใช้งานเลนส์โปรเกรสซีฟค่ะ กรอบแว่นที่ดีหมอแนะนำกรอบที่ไม่เล็กเกินไปหรือใหญ่จนเกินไปนะคะ และกรอบแว่นที่ดีควรจะปรับแต่งทรงแว่นได้ค่ะ ก็จะทำให้ผู้ที่เริ่มใช้งานเลนส์โปรเกรสซีฟใช้งานได้ง่ายขึ้นค่ะ การวางจุด center เนี่ยจะมีผลต่อเรื่องของความคมชัดในการมองเห็นในแต่ละระยะนะคะ ถ้าวางจุด center ได้ตรง ผู้ใช้งานจะทำให้มองไกลได้ชัดเจนค่ะ แล้วมุมมองก็กว้าง มองกลาง มองใกล้ได้ชัดในทุกๆระยะค่ะ ซึ่งการที่จะวางจุด center ได้ตรงนะคะ จะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้ที่ตรวจวัดนะคะ รวมถึงการมีอุปกรณ์หรือตัวช่วยนะคะ ในการวัดก็จะเพิ่มความแม่นยำขึ้นด้วยค่ะ ข้อนี้นะคะก็จะมีความสำคัญนะคะ เนื่องจากการจ่ายค่าสายตาเป็นศิลปะอย่างหนึ่งด้วยนะคะ นอกจากวัดตาได้ถูกต้องแล้วยังต้องจ่ายค่าสายตาที่พอเหมาะ การเลือกรุ่นเลนส์ที่เหมาะกับค่าสายตาแล้วก็กิจกรรมนะคะ นอกจากนี้การเลือกโครงสร้างหรือเรียกว่า corridor นะคะ ก็มีผลต่อการใช้งานด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าเกิดเลือกโครงสร้างที่ไม่เหมาะสมค่ะ ก็จะทำให้มุมมองภาพเนี่ยไม่กว้างพอ แล้วก็จะเห็นภาพโซนบิดเบือนด้านข้างเยอะนะคะทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึกว่าเวียนหัวปวดหัวได้ เนื่องจากเลนส์โปรเกรสซีฟเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าต้องมีการฝึกฝนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครให้คำแนะนำได้ถูกต้อง คนไข้ก็จะใช้งานได้ถูกวิธีค่ะ ก็จะสามารถใช้งานได้สำหรับใครที่ใช้งานเลนส์โปรเกรสซีฟนะคะแล้วยังติดปัญหานะคะ ใช้งานได้ไม่สบายตาไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่ The Next สามสิบ สาขาค่ะ เพราะหมอและทีมจักษุแพทย์นะคะ ยินดีที่จะให้คำแนะนำแก้ไขทุกปัญหานะโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สุดท้ายนี้หมอหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆ คนที่อยากจะใช้งานเลนส์โปรเกรสซีฟนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ